เป็นผู้ชายมั่นใจอ่า
อือฮึ
ออกแนววิศวะนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคนที่ตัวเองรักครับ
อือฮึ
ปกป้องคนรักของตัวเอง
ดีหรือร้ายครับ
ดีครับผม
อืม
เป็นแฟนกับน้ำชาครับ
ปกติจะเล่นร้าย ๆ มาตลอดเนาะ
เล่นร้ายเรื่องเดียวเอง
อ้อ
ครับผม
พอมาเล่นดีแล้วรู้สึกไงบ้างคน
ก็ เคยดีกว่านี้นะครับตอนเล่นแก้วน้ำเพชรเป็นคนดีกัน
อะฮะ อืม
ก็ก็รู้สึกก็ดีครับเป็นมั่นใจด้วยและดีด้วยบางทีบางทีเวลาแบบเล่นแบบบทเขาเรียกว่า positive thinking ใช่ไหม
อือฮึ
ก็จะไม่ค่อยกล้าจะทำอะไรใช่ไหมจะเก็บเก็บเก็บแต่คราวนี้เราก็อะไรถูกก็ถูกผิดก็ผิดอะไร
อืม อือฮึ เหมือนเต็มที่ได้
ใช่ก็รู้สึกดี
จริง ๆ เหมือนต้นเคยเล่นมาทั้ง สอง แบบว่าดีกับไม่ดี เราชอบแบบไหน
ชอบทั้งสองแบบเลยครับเพราะว่าเพราะว่าพอพูดถึงถ้าเป็น
อะฮะ
acting จริงแล้วมันก็คือการเริ่มต้นเล่นเป็นอะไรก็ได้
อืม ด้วยละครมันเป็นผีด้วย จริงเรากลัวผีเปล่า?
ครับ ก็มีกลัวบ้าง
อือฮึ
มีกลัวบ้างแต่เคยไปถ่ายเซมาก็ไม่น่ากลัว
อะฮะ
เพราะว่ามันก็จะเห็นตั้งแต่เขาแต่งหน้าฮะ
อืม
แต่พอถ่ายออกมาปุ๊บถึงจะน่ากลัวแล้วพอในเรื่องมันไม่กลัวผีเราก็ไม่กลัวดีกว่า
อืม ในเรื่องนี้บทมันต้องยากตรงไหนบ้างที่ต้นคิดว่ายากเวลาอ่านบทแล้ว
ที่คิดว่ายากก็น่าจะเป็นพอเป็นละครพีเรียดคือก็ต้องระวังเรื่องคำพูด
อืม
เรื่องภาษาที่ใช้อะไรเราคงจะเติมไม่ได้เพราะอย่างที่ผ่านๆมาก็เป็นแบบละครวัยรุ่นใช่ไหมเออจริงดิเฮ้ยใช่ป่ะตอบมาดิอะไรเงี้ยคำเหล่านี้มันคงจะไม่ได้
อา อืม ก็คือต้องเป๊ะ เป๊ะหมดเลย
ใช่ครับ
จริง ๆ เราคิดว่าการแสดง ณ เราดูของเราเอง เงี้ย หน้าจอทีวี เราคิดว่าเราสอบผ่านไหมครับ?
ก็ผ่าน
อืม <chuckles>
ก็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 ผ่านถ้าถ้าพูดถึง
อืม คิดว่ายังอยากปรับหรืออยากแก้อะไรตรงไหนบ้างกับเรื่องการแสดงอืม
มันก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับ พัฒนาไปเรื่อยๆก็คือพอได้บทมาอะไร
อืม
ก็ก็เข้าเรียน acting อยู่ตลอด
เรียนกับใคร
เรียนกับหม่อมน้อยครับ
อืม คนรอบข้างว่าไงบ้างกับเรื่องการแสดงเรา
ก็ดีครับคนก็ชม
อือฮึ อืม
หม่อมก็
อย่างคนบอกว่าต้นจะเล่นเกินร้อย
ก็ชม ไม่
อืม
อาจจะเป็นแค่ part แรกของเรื่องแรก
อะฮะ
ที่เขาจะคิดว่าเล่นละครเวที
อืม
แต่พอตอนหลังๆมันมันไม่ใช่
อือฮึ
มันคือเรารู้สึกไงก็เล่น
แสดงว่าเราปรับจากคำพูดที่คนอื่นพูดมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะฟังคนอื่นเพราะว่าก็ก็ฟังเฉพาะผู้กำกับทีมงานแค่นั้นแต่ว่าถ้าเกิดไปฟังคนเยอะมากจริงๆอาจจะเป็น
อืม
acting ที่เสียเลยก็ได้
อืม
คือถ้าถ้าเกิดถ้าสมมุติว่าคุณปรับตามไม่
อะฮะ
ไม่ไม่แบบไปทำให้ทุกร้อยคนพอใจอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ใช่ acting ที่ถูกต้อง
อืม นอกจากเรื่องนี้แล้วมีละครเรื่องอื่นอีกไหม?
ก็ยังเป็นเรื่องนี้อยู่ครับเพิ่งจะเริ่ม
อืม จริง ๆ แล้วมีวางไว้อีกไหม เรื่องต่อ ๆไป?
มันก็มีวางมาเรื่อยๆอะครับแต่ว่ามันก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่ว่าคิวจะว่างจะชนจะอะไรอย่างงี้กัน
อืม อืม ณ วันนี้คิดว่าชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง พอเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง
ก็เปลี่ยนมาหมายถึงว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้นเมื่อก่อนผมเป็นคนแบบไม่ค่อยสนสนใจใครอะพูดอยากพูดอะไรก็พูด
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เราก็ต้องแบบระวังคำพูดนิดหนึ่งอาจจะออกความคิดเห็นนิดหนึ่งไปมันก็เป็นเสียงส่วนใหญ่
อือฮึ อืม
อาจจะรับไม่ได้เพราะว่าผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ยังมีกรอบอยู่เนี่ยส่วนมากในในประเทศเราจะไม่ค่อยอิสระทางด้านความคิดเท่าไร
อืม นี่หมายถึงกับการแสดงความคิดเห็นกับนักข่าว หรือว่ากับเพื่อน
ไม่ใช่ครับ
ๆ
กับกับการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ากับนักข่าว
อะฮะ เออ
คือกับการใช้ชีวิตว่าเราเป็นคนพูดตรงไงเมื่อก่อนเราเรามีอะไรก็พูด
อือฮึ อืม
แต่ว่าพออย่างงี้ปุ๊บบางทีตรงไปเขารับไม่ได้
อือฮึ นี่คือเราก็ต้องปรับเหมือนกันกับเรื่อง
ปรับมากมากครับ
เรื่องการ อืม
มากครับ
มากยังไงบ้างอะต้นที่บอกคำว่ามาก
ผมผมเป็นคนเป็นคนไม่เคยไม่เคยตามใครอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนนำด้านความคิดตลอด
อะฮะ อืม
พออยู่อย่างงี้ปุ๊บเราเป็นเสียงส่วนน้อยพูดพูดถึงเอาจริงๆแล้วเราเข้ามาอยู่ในองค์กรใหม่เราก็ถือว่ามันเป็นแค่จุดเดียวเท่านั้น
อืม อือฮึ
เราไม่สามารถที่จะออกความคิดเห็นอะไรได้มาก
อืม แล้วทำไงมันจะรู้สึกอึดอัดไหมอะคะ?
มันก็มีบ้างในช่วงแรกๆครับแต่ว่าตอนหลังเราก็เราก็ไม่ต้องสนใจ
อือฮึ ปรับได้
คือเราถ้าสังเกตผมจะไม่ไม่งานก็คืองานแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นผมก็จะไม่ไปสนใจอะไรผมก็จะไม่ไม่มีข่าวอะไร
อือฮึ อืม เหมือนกับต้นค่อนข้างซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องคำพูดของเราด้วย
ซีเรียสซีเรียสครับเพราะเพราะเมื่อก่อนผมเป็นคนพูดแรงพูดตรง
อือฮึ อืม แสดงว่ามีผลกับตัวเราไหม กับเรื่องการพูดแรงพูดตรง
มันคงไม่มีผลนะครับเพราะว่าผมไม่ได้พูดใส่ใครแต่ว่าเรารู้เหมือนคนคิดก่อนพูดไงครับถ้าสมมุติเราพูดไปมีแน่นอน
อะฮะ อืม อยู่ในวงการข่าวไหนที่คิดว่า เฮ้ย แรงสุด
ของผมอะ
อืม
ไม่มีไม่มีผมไม่ค่อยมีข่าว
อืม ข่าวฉาว ๆ ล่ะ
ไม่มีนะ
อืม
ก็มีถ้าเรื่องเรื่องผู้หญิงก็เรื่อยๆ
อือฮึ
มันก็จะมีสองข่าวไม่ผู้หญิงก็เป็นเกย์ผมชินแล้วตั้งแต่เรียนมหาลัย
อืม ระหว่าง สอง ข่าวนี้ ข่าวไหนที่เราคิดว่า เฮ้ย มัน
มันไม่แรงทั้งสองข่าวมันก็
อืม
สองข่าวมันก็เท่ากันถ้ามันเป็นเรื่องไม่จริงแต่ถ้าเรื่องจริงเราก็รับได้หมด
อืม อย่างข่าวผู้หญิงอะ ตอนนี้มีใครดู ๆ อะไรยังไงไหม?
เรื่อยๆครับยังไม่มีใคร
อะฮะ
ทำงาน
อืม
อาจจะมีอาจจะเดินไปนั่นไปนี่อาจบางทีอาจจะเป็นน้องอาจจะเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากผมไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบคบ
อือฮึ อืม
มันไม่ไม่ไม่รู้ผมมาเล่นละครอย่างเดียว
เออ คือเราก็มีพาสาว ๆ ไปไหนมาไหนบ้าง
ก็มีครับก็มีก็คือเพื่อนๆกันทั้งนั้น
อืม มีมองใครเป็นพิเศษไหมคะ?
ยังครับเพราะว่าณจุดเนี้ยเรายังไม่พร้อมที่จะดูแลใคร
อืม
ถ้าสมมุติว่าผมไม่ให้ความหวังคนหนึ่งเราก็จะเลิกคบเรื่อยๆมันคงไม่ดีแน่ถ้าลูกจะมาถามว่าอุ๊ยทำไมมีแฟนหลายคนถ้าคุณเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นนักแสดงก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆมันไม่ work นะ
เป็นเพราะว่ายังไม่เจอคนที่ใช่หรือเปล่า?
อือ ถ้า ไม่ไม่เกี่ยวครับ คนที่ใช่กับคนที่ไม่ใช่มัน มันไม่ใช่ คือ
อืม
อ่า อมยันตีใช่ไหมครับเขาเคยเขียนไว้ว่า
อืม
ถ้าคุณมัวแต่หาคนที่ใช่อะทั้งชีวิตคุณก็ไม่เจอ
อือฮึ
คือ ถ้าคุณหยุดหานั่นแหละคุณถึงจะเจอคนที่ใช่
อืม
แล้วผมก็เชื่ออย่างนั้นมาตลอด เพราะว่ามันไม่มีวันวันวันหนึ่งถ้าคุณไม่ไม่ใช่เป็นคนที่ได้เลือก
อะฮะ
คุณก็ไม่มีสิทธิ์เลือก ตอนนี้ใช่เราอาอาจจะยังเป็นเด็กยังอะไรคุณเลือกได้สิ
อืม
คุณเป็นผู้เลือก แต่ว่าถ้าวันหนึ่งคุณไม่ใช่ผู้เลือกแล้ว คุณถึงจะรู้ว่าคนที่ใช่จะไม่เหลืออยู่สำหรับคุณ
จริง ๆ แล้วต้นเป็นคนจริงจังกับเรื่องความรักไหม ดูต้นพูดค่อนข้างจริงจังอืม
ต้นจริงจังกับทุกเรื่อง <chuckles> ต้นคนซีเรียสซีเรียสกับโลกนี้เนี่ย <laughs> ครับ
อะฮะ อืม มัน มันจะซีเรียสไปไหมอะ เวลา
ไม่
เราคิด หรืออะไรอย่างเงี้ย
คือคือความคิดต้นซีเรียสนะครับ ต้นก็เลยจะใช้ชีวิตไม่ค่อยซีเรียส
อืม อืม คือมัน
ถ้าซีเมื่อก่อนซีเรียสเยอะ แต่ว่าพอเข้าคลาสเรียนกระป๋องมันก็ ปรับ ปรับเวทนาครับ
<chuckles>
คือ ก็ไม่อยากจะไปคิดมันเราเปลี่ยนอะไรไม่ได้
จริง ๆ แล้วเหมือนความคิดเราโตเกินวัยด้วยอะต้น
ใช่ ก็ตั้งแต่เด็ก
อืม เพื่อน ๆ ว่าไงบ้างเนี่ย เวลาเราคิดที่มันแบบดู
เราเลยได้เป็นหัวหน้าตลอด
เออ
เป็นทั้งหัวหน้าห้องประธานภาคเป็น ก็ก็เลยได้เป็นผู้ใหญ่
อืม ส่วนนี้ไหม ส่วนหนึ่งที่ต้นบอกว่าต้นต้อง อาจจะต้องปรับด้วยกับการเข้ากับคน
ใช่ครับใช่ ผมเป็นคนพูดตรงแล้วผมอะ เป็นคนพูด มันก็ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่กว่าตัวเราเราจะออกอ่อนแบบ เราไม่ได้เรียนนานาชาตินะครับ แต่พอมีเพื่อนที่เรียนนานาชาติหรือว่าอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยเราคิดว่าแบบ มันเป็นประเทศที่ประชาธิปไตยมากกว่า <chuckles> ทางความคิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม <chuckles> อืม คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง? อืม
เรื่อยๆครับ เพราะว่า
เขาห่วงเรื่องอะไรบ้างครับ พอเข้ามาอยู่ในวงการ
ก็ห่วงเรื่องที่เรา เราแบบเป็นคนหัวรุนแรงนะ <chuckles>
อะฮะ อืม ห่วง เขาห่วงเรื่องข่าวไหม?
ไม่ครับไม่ ผมบอกถ้าจะเป็นก็เป็นได้ เป็นตอนรับอีเวนต์แล้วกัน
อืม
มันยังไม่อยากจะไปทำตรงจุดนั้นน่ะ
อือฮึ อืม กับข่าวเกย์ล่ะ มันยัง ก็ยังไม่จบต้น
มันมันไม่มีวันจบ
เออ
เขาแต่งงานไว้ก็ยังไม่จบ คือจริงอ่าถ้าเกิดพูดจริงๆแล้วอะในวงการก็ต้องรู้ใครเป็นไม่เป็น อันนี้จริงๆ
อืม
คุณเป็นใครก็ต้องรู้ คุณไม่เป็นใครก็รู้ แต่ข่าวที่มันออกมามันก็ไม่ใช่
อืม
บางคนเป็นข่าวก็แมน
อา
บางคนไม่เป็น แต่ส่วนมากมันก็ไม่ค่อยมี
อา
ถูกเปล่า อย่างผมเนี่ยล้านคนถึงจะเจอ
อือฮึ
ตั้งแต่เรียนมา อาจารย์ถามผมก็บอกก็ดูต่อไปสิครับ
อืม
คือผมเหมือนน้าอยู่กับน้ากะเทยพ่อไม่ได้อยู่กับพ่อไม่เคยเห็นพ่อ
อือฮึ
มันก็เป็น แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดที่เขาจะมองอย่างนั้น เพราะว่าภาพมันเป็นอย่างนี้
อืม จริง ๆ แล้วเรามีแอบนอยไหมว่า เฮ้ย ทำไมต้องมองเราอย่างงี้ตลอดเวลา
ไม่นอยครับ เพราะมันเป็นที่ตัวเรา ถ้าถ้าตัวเราเป็นเหมือนคนปกติ เป็นเป็นคนมีปมด้อยไงครับ
อะฮะ
อ่าอาจจะก็ต้องยอมรับว่าคนเป็น bad personality กับบุคลิกภาพแย่
อืม ต้นเรียกมันว่าปมด้อย
ผมใช่
อืม
จะดีใจสักกว่าถ้าตัวเองชอบผู้ชาย
อะฮะ
ถูกไหมล่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณดำรงชีวิตอย่างเงี้ย แล้วแฟนคุณไม่เชื่อแต่ไม่ใช่อะ คนที่อยู่ใกล้เราถึงรู้ว่าเราเป็นอะไร
อืม ซีเรียสไหม?
ไม่ซีเรียส
อืม
ก็เพราะเราเป็น เป็นแบบนี้
อย่างงี้มันจะสลัดมันหลุดไหมอะต้น หรือจะไม่หลุด?
มันคงก็ต้องปรับ เมื่อ เมื่อก่อนต้นสาวกว่านี้อีกนะ
อืม
พูดตรงๆเลย ก็คือแบบบุคลิกนี่ก็จะแบบตุ้งติ้งเยอะอะ
คือเรารู้ตัวเราเองว่าเรามีจุดยืนคืออะไร
รู้ มันมีวิดีโอไง
อืมอืม
ใช่ไหม มันก็รู้อะไรอย่างเงี้ย ก็เมื่อก่อนคนพูดถ้าสมัยมัธยมไม่ ไม่ได้ถ่ายมีแต่รูปถ่าย ก็ไม่เห็นเหมือนนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
จริงๆผมโหดไง
อืม
คือเพื่อนก็จะรู้สอง part part ที่โหดมาก <laughs> กับ part ที่แบบคนอื่นเห็นก็คือผิวเผิน
อืม คนรอบข้างล่ะ
ครับ
มีถามบ้างไหม เฮ้ย เป็นหรือเปล่าหรืออะไร
ถ้าเป็นคนสนิทก็จะไม่ถาม แต่ถ้าถามก็คือวันนั้นถามผมก็ก็ดูแล้วกัน
อืม อืม
ไปเที่ยวผมสองสามครั้งก็รู้แล้วครับ
อืม <chuckles> อืมอยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังเข้าใจเรา
ผมกับดิวผมยังโหดกว่าดิวอีก